อันนี้เปรี้ยวอ่ะ มันเปรี้ยว มันออกเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเลยอ่ะ หืม ส่วนตัวขวัญชอบนะขวัญว่ากินตอนกลางคืนไม่ค่อย work นะ อันนี้ส่วนตัวขวัญจะไม่กินตอนกลางคืนขวัญชอบกินตอนเช้า อร่อยอ่ะเออขวัญเลือกขวัญจะเลือกน้ำตาลไม่เกินสิบถ้าน้ำตาลเกินสิบขวัญวาง
One, two, three, funky.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ขวัญนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในบรรยากาศกันเองปะ <laughs> คือเดี๋ยวขวัญจะแต่งหน้าแล้วก็จะออกไปด้านนอกนะคะ เพื่อไปทำการซื้อโยเกิร์ตมารีวิวให้กับทุกคนดู รีวิวก็คือเราต้องไปซื้อข้างนอก แล้วก็กลับมาพูดข้างในบ้าน เพราะว่าไปไหนได้อะตอนนี้ก็คือ อยู่บ้านอีกเหมือนเดิม ออกไปจากบ้านก็คือ กินข้าวนอกบ้านก็คือ ต้อง มันก็ยังไม่มีความสุขอะมันระแวงไปหมดนึกออกไหมกลัวเขากลัวเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เดี๋ยวออกไปแล้วก็รีบไปซื้อแล้วก็กลับมานั่งชิมนั่งกินกันที่บ้านก็จะมาแนะนำแล้วกันว่าโยเกิร์ตอะไรที่สามารถทานได้โยเกิร์ตอะไรที่น้ำตาลน้อยไขมันโอเค ทำเป็น bowl ได้กินกับกราโนล่าได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่ท็อปขวัญน่าจะไปท็อปไม่กับบางนาขวัญรู้สึกว่าท็อปน่าจะมีโยเกิร์ตให้เลือกหลากหลาย เนาะมีทั้งกรีกโยเกิร์ตมีทั้งแบบนมทำจากอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวไปซื้อก่อนแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันก่อนแล้วเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลยเย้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  มาแล้วค่ะทุกคนค่ะก็ไปช็อปมาแล้วเนาะสรุปขวัญก็ไปซื้อที่วิลล่ามาก็มีเยอะเหมือนกันตามที่แบบ เออคาดไว้อะเนาะเพราะว่าโยเกิร์ตถ้าเราเดินเข้าไปในเซเว่นอะมันก็จะมีประเภทประเภทหนึ่งถูกป่ะที่แบบว่าโอเคเคยเห็นอยู่แล้วบัลแกเรียอะไรต่างๆนานาที่ว่าก็เดิมๆดัชชงดัชชี่แต่ถ้าในวิลล่าหรือในฟู้ดแลนด์ในพวกซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นท็อปหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีโยเกิร์ตที่แบบหลากหลายกว่าคือตรงเนี้ยคือที่หวานวางไว้อะเยอะมากเดี๋ยวนับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าประมาณเก้าอันนะคะที่หวานแบบหยิบมาแต่ใน shelf คือมีแบบเยอะมาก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 จริงๆอ่ะก็เลือกมาเฉพาะอันที่ราคาจับต้องได้ขวัญไม่ได้ซื้ออันที่แพงหูฉีกมาจนเกินไปอะไรเงี้ยกินแล้วแบบแพงจังอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หยิบมาเนอะก็หยิบมาแบบราคากรุ้มกริ่มน่ารักน่ารักก็เดี๋ยวไปดูกันละกันนะคะว่ามียี่ห้ออะไรยังไงบ้างสำหรับตัวแรกนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ราคาที่น้อยที่สุดเลยอันนี้จะอยู่ที่สิบเอ็ดบาทมันสะดุดตาตรงที่มันเล็กมากๆเลยขวัญก็เลยอ่ะหยิบขึ้นมาดูมามานั่งอ่านแบบต่างๆนานาก็คือน้ำตาลเขาแค่สี่เองอันนี้คือว้าวมากน้ำตาลแค่สี่แล้ว carb เนี่ยแค่ห้า น้อยมากๆแล้วราคาคือถูกมากๆเออแคลอรี่เนี่ยถ้าคนที่ใครจะดูแต่ขวัญไม่ได้ใครดูแคลอรี่อะไรขนาดนั้นถ้าแคลอรี่เนี่ยจะอยู่ที่มันสี่สิบนะคะซึ่งก็น้อยมากเลยนะเดี๋ยวขอแกะก่อน คือเขาเป็นแบบกรีกโยเกิร์ตอะเนื้อเขาจะเป็นแข็งๆแบบนี้คือกรีกโยเกิร์ตกับเนื้อโยเกิร์ตธรรมดาจะต่างกันคือกรีกโยเกิร์ตจะมีความเป็นเนื้อแน่นมากกว่ามันจะแบบนัวๆมากกว่าแต่ถ้าเป็นแบบโยเกิร์ตธรรมดาก็จะเหลวๆนิดนึงเนาะอย่างอันนี้นะคะ ดูให้ช้อนดัชชี่มาแต่ไม่ได้ซื้อดัชชี่เลยนะเอออย่าไปบอกใครนะ โอเค เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ สิ่งนี้ฟึบ เนื้อเขานะคะจะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็นเนื้อแน่นๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นแบบกรีนโยเกิร์ตอ่ะ มันก็จะเนื้อข้นๆหน่อย อื้อหือ ส่วนตัวขวัญชอบนะ ขวัญว่ามันไม่เปรี้ยวเกินไป คือมันจะมีโยเกิร์ตแบบเนี้ยที่มันแบบเปรี้ยวมากๆ ที่เป็นเนื้อกลิ่นของโยริดา ซึ่งก็ซื้อมานะ เดี๋ยวจะลองกินให้ดู อันนี้จะไม่หวานเลย จะออกแนวเปรี้ยว carb ห้าเองอะ คือ carb น้อยมาก carb น้อยจริงๆอะ เออ เรา เราพอไหม คือกินแล้วก็ติดใจ คือกินง่ายทุกคน ไม่ยากเลย แต่ถ้าใครที่ติดกินหวานจริงๆ ติดแบบติดมากๆอะ แนะนำให้ลองใส่เป็นพวกน้ำผึ้งลงไปดูได้นะคะ แต่ไม่ใส่เลยก็คือดีที่สุด อร่อยอะ เออ กินกับกราโนล่าก็ได้นะแบบเนี้ย ใช้ได้เลยอะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราไปไล่ต่อที่ราคาถัดไปเลยคือ สิบห้าบาท ที่ว่าอ๋อ สิบห้าบาทคืออะไร สิบห้าบาท สิบห้าบาทนะคะ เป็นลิวอง ลิวองซอย ซอยเกิดตัวนี้ น่าจะเคยเห็นอยู่แล้ว เพราะเคยรีวิวไปแล้ว หาซื้อในเซเว่นได้นะคะ สิ่งนี้ฟู้ดแลนด์ก็ได้ อันเนี้ยเขาจะมีตัวกราโนล่าข้างบนมาด้วย แต่ขวัญนะไม่ได้ชอบกินกราโนล่าอะไรขนาดนั้น ถ้าจะกินน่ะจะกินของแบรนด์ที่เคยลงให้ไปอ่ะ เดลี่มีอ่ะ อันนั้นคืออร่อยชอบมาก กินเพียวๆได้ แต่ถ้าเป็นกราโนล่าแบบเนี้ย ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรๆมา ก็คือไม่กินให้ ให้มันมากมาย อันนี้ออกมา แต่ถ้า มีเดลี่มีอยู่ที่บ้านก็อาจจะใส่เข้าไป เพราะเดลี่มีอ่ะอร่อยไม่หวาน เออ อันนี้แบบ tie-in เบาๆนะ แต่คือนั่นแหละ ใครเป็นสายกราโนล่าลองไปกินของเดลี่มีดู อันนี้ผมก็ไม่ได้ใส่นะคะ นี่ ตัวนี้เขาจะทำมาจากถั่วเหลืองนะ ใครที่แพ้นมวัวทานได้สำหรับของลิวองนะคะ จริงๆมีหลากหลายรสชาติ แต่ขวัญจะชอบนี้ที่สุด ตัวนี้นะคะ น้ำตาล มาดูน้ำตาลก่อน น้ำตาลจะอยู่ที่ห้า เออ ซึ่งก็น้อยนะคะ carb เห็นไหม carb ตัวนี้จะเด้งไปที่สิบสอง เออ โปรตีนเนี่ยจะเป็นหก แคลอรี่จะอยู่ที่แปดสิบ ซึ่งส่วนตัวทานได้เพราะน้ำตาลต่ำนะคะ เดี๋ยวขวัญแกะก่อน แกะ ตัวนี้ชอบ ปกติตอนแบบสมัยบ้ากินโยเกิร์ตเยอะๆ ก็จะซื้อตัวนี้ทานเพราะว่าอร่อย หาทานง่าย รสชาติแบบกลิ่นถั่วเหลืองเลยอะ คือใครที่เป็นสายน้ำเต้าหู้สายถั่วเหลืองอยู่แล้วน่าจะชอบนะ เนื้อเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้ คือจะข้นจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร จะข้นกว่า คือมันจะไม่เป็นก้อนดึงๆเหมือนอันนู้นเนาะ เพราะนั้นจะมีความเป็นกรีนโยเกิร์ต อันนี้มันจะเหลวๆนิดนึง อันนี้คือแบบอร่อยอะ ใครที่ชอบน้ำเต้าหู้ รสชาติแบบน้ำเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ใช่เลย กินง่าย อืม อร่อยอะ มันจะหอมกลิ่นแบบ หอมเต้าหู้อะ เออ แล้วราคาคือน่ารักมาก สิบห้าบาท รู้สึกว่าจะมีรสลูกพรุนด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดมีรสลูกพรุนด้วย มี มีหลายรสอยู่อะ แต่ขวัญชอบรสสูตรเหลืองอันเนี้ยที่สุดละ อร่อยราคาน่ารักด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ โอเค ตัวต่อมานะคะ เป็น Butterfly Yogurt ตัวนี้ นี่น่ารักมากเลย คือเขามีหลากหลายไซส์มากเลยนะอันเนี้ย เออ อันนี้เดี๋ยวเราดูน้ำตาลก่อน น้ำตาลตัวนี้น้อยมาก อยู่ที่สามเอง work เนาะ คาร์โบไฮเดรตก็น้อยนะคะ อยู่ที่ห้า โปรตีนอยู่ที่สาม ซึ่งเท่ากับอันแรกเลย แต่ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ยี่สิบแปดบาท ตัวนี้นะคะจะใช้ เอ่ อ น้ำนมโคก็คือนมวัวเนาะแล้วก็มีโปรไบโอติกด้วยคือในโยเกิร์ตเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ที่ดีอยู่ก็คือจะดีต่อลำไส้แต่หลายๆคนก็อ่านตำรามาก็รู้สึกว่าไม่ต้องกินโยเกิร์ตตอนกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยขวัญว่ากินตอนกลางคืนไม่ค่อย work นะอันนี้ส่วนตัวขวัญจะไม่กินตอนกลางคืนขวัญชอบกินตอนเช้า คือโยเกิร์ตเนี่ยเขาก็ให้แคลอรี่นะถ้าเรากินกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ ไปใส่นั่นใส่นี่แคลอรี่มันก็เพิ่มนะตัวนี้เขาจะมีช้อนมาให้ด้วยนะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ยี่สิบแปดบาทเนี่ยที่ขวัญบอกไปมีหลากหลายรสชาตินะแต่ขวัญน่ะเลือกแบบไม่หวานมา เออเขาจะมีแบบ original ต่างๆมีรสชาติอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มีช้อนมาให้ด้วยเออ อันนี้นะคะเขาจะมีความแข็งเป็นกรีกโยเกิร์ตคล้ายๆกับตัวแรกเลย นี่ นี่เนื้อเขาจะเป็นแบบ เนื้อกรีกโยเกิร์ตอะเออเป็นแบบ แข็งๆนิ่มนุ่มๆแบบนี้นะคะเด้งๆหน่อย หืม อันนี้จะเปรี้ยวกว่าตัวแรกนิดนึง อืม อืมจะเปรี้ยวกว่าตัวแรกแต่ก็ทานง่ายนะคะไม่ได้ลำบากอะไรจริงๆคล้ายๆกับตัวแรกเลยนะคะก็ใครสะดวกตัวไหนก็ลองไปหาซื้อกันละกันนะคะอ่ะไปต่อค่ะตัวนี้นะคะเป็นของแบรนด์ Daily Farm ป่ะเออ Daily Home Daily Home น่าจะคุ้นกันอยู่นะคะถ้าใครที่ไปเขาใหญ่ก็น่าจะเห็นแบรนด์นี้อยู่คือนมเขาอร่อยมากๆโยเกิร์ตเขาก็อร่อยตัวนี้นะคะเป็นโยเกิร์ตพร่องมันเนยตา Daily Home เออขวัญซื้อแบบ low fat โยเกิร์ตมานะคะทำจากนมวัวเนี่ยเห็นป่ะเขามาจากนครศรีอะไรนะนครราชสีมาน้ำตาลเราดูน้ำตาลก่อนน้ำตาลตัวนี้นะคะจะอยู่ที่แปดก็คือสูงกว่าทุกตัวที่กินมานะคะจะอยู่ที่แปด carb อยู่ที่สิบเอ็ดโปรตีนสี่โปรตีนค่อนข้างสูงแต่น้ำตาลนี่จะจะเยอะสุดนะคะคืออยู่ที่แปดคือเวลาขวัญเลือกขวัญจะเลือกน้ำตาลไม่เกินสิบถ้าน้ำตาลเกินสิบขวัญวาง <laughs> เอางี้นะคือเข้าใจตรงกัน <laughs> เนื้อของเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะจะเป็นเนื้อ ข้นๆอยู่คงตัวแบบนี้เลย อืม รสชาติจะมีความหวานเข้ามาผสมความเปรี้ยวคือถ้าเป็นตัว low fat ตัวแรกที่เป็นกรีกโยเกิร์ตกับตัวเมื่อกี้นี้ขวัญทานมันจะเปรี้ยวนำเลยใช่ปะแต่ตัวนี้จะมีความหวานด้วย เออ อืม เฮ้ยอร่อยนะทานง่ายนะคือจริงๆอ่ะตอนที่ขวัญไม่ได้ลดน้ำหนักอ่ะขวัญกินของ Daily Home อยู่แล้ว ก็เป็นกระปุกเล็กๆก็อร่อยมาก แต่พอช่วงที่แบบมาใส่ใจดูแลสุขภาพอ่ะก็คือ ไม่ค่อยได้กินแต่พอเขาทำอันนี้มาก็เออโอเคอยู่นะ ไขมันสองนะคะโซเดียมห้าสิบอืมโซเดียมก็ไม่ได้สูงมากอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะมีหลากหลายรสชาตินะแต่รสชาติที่ขวัญเลือกคือ low fat คือเลือกได้ทุกรสชาติแต่ดูน้ำตาลด้วยแค่นี้จบเลยตัวต่อไปค่ะทุกคนค่ะตัวนี้เป็นของอาคาโรรีนี่ไงตัวนี้ที่บอกตัวนี้จะอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทนะคะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat เป็นโยเกิร์ตปราศจากไขมันรสธรรมชาติไม่เติมน้ำตาลอันนี้คือสิ่งที่เขาเขียนไว้เลยนะคะแล้วก็น้ำตาลของเขาเนี่ย original เลยนะที่เขาใส่มาก็คือแปดกรัม เนาะไขมันเนี่ยศูนย์โซเดียมเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยแต่ว่าตัวน้ำตาลจะเท่ากับตัวของเอ่อ Daily Home นี่แต่ขวดจะใหญ่นะแก้วจะค่อนข้างใหญ่มากตัวนี้ เดี๋ยวขอลองชิมก่อน นี่เว้ย เนี่ยเวลาแกะโยเกิร์ตอะนะ ปัญหาหนึ่งเลยนะคือการที่กระเด็นนี่แหละ แต่อย่าบอกใครนะ หุยกลิ่นอันนี้แบบ ละมุนละม่อมว่ะ คือเนื้อจะไม่เหมือนตัวกรีกโยเกิร์ตนะคะ จะเป็นเนื้อเหลวๆแบบนี้ เนี่ยเหลวๆเลย เนี่ยเป็นเหลวๆแบบนี้นะคะ ชิมก่อน อันนี้เปรี้ยวอ่ะ มันเปรี้ยว มันออกเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเลยอ่ะ เพราะส่วนตัวไม่ชอบ เออ แต่ถ้าใครแบบชอบแบบเปรี้ยวๆเหลวๆเงี้ย ก็ไปที่แบรนด์นี้นะคะ ก็ส่วนตัวขวัญไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะอันเนี้ย แต่ก็ซื้อมาลองให้ทุกคนได้ดูว่าแบบเอ้ยโยเกิร์ตมันรสชาติเป็นยังไง มีหลากหลายรสชาติที่แบบกินได้อะไรเงี้ย อืม ถ้าใครที่เคยกินอยู่แล้วก็ไปต่อได้นะคะ แต่ว่าถ้าส่วนตัวขวัญว่า ขวัญยังชอบของถ้าน้ำตาลเท่ากันนะ Dairy Home ดีกว่า สำหรับจุดนี้นะคะ อันนี้ ยี่สิบห้า บาท ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่แพงที่สุดที่เราซื้อมาเลยนะคะ เป็นของ Farmer อันนี้เป็นกรีกโยเกิร์ตเลย หกสิบสอง บาท แต่อร่อยมาก อันนี้ชอบมาก มันมีหลายไซส์นะคะ อันนี้คือไซส์เล็กที่สุดของเขาแล้ว ตัวนี้นะจะผสมนม ห้าสิบ เนื้อนม ยี่สิบห้า นะ แล้วก็น้ำตาลเนี่ยจะอยู่ที่ แปด ซึ่งก็จะเท่าๆกับตัวเมื่อกี้ แล้วก็ตัว Dairy Home แต่ carb เนี่ยจะขึ้นไปที่ สิบ เอ่อ สิบสอง แต่เป็นตัวที่ตั้งแต่เรากินมาโปรตีนเยอะที่สุด โปรตีนจะอยู่ที่ เก้า นะคะสำหรับตัวนี้ หอม ชอบมาก คือเนื้อเขาจะหอมๆนะคะ คือมันแบบ มันนัว เออ มันจะมีความเหมือนเรากินตัววิปครีมอะไรอย่างเงี้ย เออ ใครที่ชอบความ วิปครีมอยู่แล้ว เราไม่อยากอ้วนเกินอะไรเงี้ย ตัวนี้ได้นะคะ น้ำตาลแปด ก็ไม่ได้แบบไม่เกินสิบ ก็ถือว่าผ่านเข้ารอบอยู่นะคะ สำหรับ Farmer นะ แต่จะแพงหน่อยนะ หกสิบสอง บาท แบ่งทานเอาแล้วกันนะ สองร้อยกรัม โอเค ต่อมานะคะ อีกหนึ่งตัว ตัวนี้ไม่เคยเห็นเลย ชื่อ Little Cow เออ Smooth Plan คือไม่เคย ไม่เคยเห็นเลย แต่ไปเจอใน เอ่อ วิลล่านะคะ ก็เลยซื้อมา น้ำตาลเนี่ยอยู่ที่ หก ซึ่งก็ผ่านเรานะคะ คืออันไหนเกินสิบขวัญไม่หยิบหมดเลยเนาะ เออ แปดนี่ถือว่าเยอะสำหรับขวัญแล้วนะ หกนี่ก็โอเคกลางๆ ตัวนี้นะคะจะเป็นนมโค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อืม โซเดียม หกสิบ ขวัญเห็นน้ำตาลเขาน้อยขวัญก็เลยหยิบมาลองนะคะ ไม่เคยทานเหมือนกัน เดี๋ยวมาลองทานไปพร้อมกัน เออ แกะก่อน ฮึบ อืม กลิ่นดี คือใครที่เม้นไว้แบบเฮ้ยปากพี่ขวัญดูบวมๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือขวัญเอาไปฉีดปากมา เดี๋ยวขวัญจะลงคลิปรีวิวให้ดูตอนนี้ก็คือรอตรงนี้ยุบนิดนึง เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว ส่วนตัวคือแบบชอบนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้หนึ่งสิ่ง เดี๋ยวลองชิมก่อน อืม อืม อันนี้อร่อยอ่ะ คือมันจะเป็นเปรี้ยวหวานนัวๆ เข้ากันได้ดีอ่ะ เออ อร่อยอ่ะ คือขวัญว่าตัวเนี้ยมันหอมอ่ะ อร่อยอ่ะ เฮ้ย work อ่ะ ขวัญว่าใครที่แบบ ชอบกินโยเกิร์ต แต่ไม่ได้อยากกินเปรี้ยวจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้หวานเกินอ่ะ อันนี้คือตอบโจทย์มากเลย Little Cow โอ้โห อืม ดีมาก เฮ้ย ดี ดีจริง อร่อยอ่ะ เป็นโยเกิร์ตที่ อืม ดี ดีว่ะ เออดีอ่ะ อันนี้นะคะ Little Cow เนี่ยพูดอะไร ราคาแล้วกันราคา ยี่สิบแปด บาทนะคะ ก็ถือว่า ปริมาณกับปริมาณก็คือไม่ได้เยอะมาก แต่ราคาก็ ปกก็สูงอยู่ แต่คุณรสชาติอร่อย <laughs> รสชาติอร่อยจริงเงินตัวเนี้ยมาที่แบรนด์นี้นะคะ ใครที่ทานโปรตีนอยู่แล้วเนี่ยน่าจะเคยรู้จักกันสำหรับฮูเล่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 ฮะฮะตัวนี้นะคะจะเป็นโยเกิร์ตอัลมอนด์อ่าเป็นออร์แกนิกนะคะ ใครที่กินนมอัลมอนด์อยู่แล้วก็น่าจะชอบรสชาติประมาณนี้ น้ำตาลตัวนี้นะคะอยู่ที่สามซึ่งน้อยมาก เนี่ยปกติมันจะซื้ออะไรที่อยู่ประมาณแบบ น้ำตาลน้อยๆอ่ะเออแล้วก็ carb ตัวนี้อยู่ที่เก้านะคะ โปรตีนอยู่ที่สี่ คือตั้งแต่เรากินมาทั้งหมดเนี่ยโปรตีนที่สูงที่สุดเนี่ยคือของ Farmer แต่รสชาติเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนแบบอารมณ์นมนมวิปครีมนิดนึงก็คืออร่อยแต่ราคาจะสูงนะคะ แต่ถ้าแบบโปรตีนสูงขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นกรีกโยเกิร์ตตัวนี้ แต่มันก็จะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเลย แนะนำว่าอาจจะต้องใส่กราโนล่าลงไป น่าจะตัดรสชาติเปรี้ยวลงไปได้บ้างสำหรับตัวนี้นะคะเขาก็ทำมาเป็นโยเกิร์ตด้วย เวลาแกะนี่เสียวมากเลยอะเคยแกะโยเกิร์ตแล้วแบบพุ่งแบบพุ่งอะ อืม อืม อันนี้นะคะ นี่เนื้อเขาจะเป็นสีแตกต่างจากคนอื่นเลย จะเป็นเนื้อสีเบดเบรดแบบนี้ ซึ่งเขาจะมีความ กลิ่นของถั่วเยอะมาก คือเป็นแบบอัลมอนด์เลยอะ เป็นแบบกลิ่นอัลมอนด์คาวๆถั่วๆ เออ ซึ่งขวัญว่านะ คนที่กินนมของเขาน่าจะชอบมากกว่ามากินโยเกิร์ต เพราะขวัญรู้สึกว่าโยเกิร์ตแอบกินยากไปหน่อย อืม คนที่ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ clean จ๋าจริงๆขวัญว่าน่าจะไม่รอด เออ นะ เพราะว่ากลิ่นค่อนข้างแรง น้ำตาลเขาต่ำจริง แต่ว่า มันไม่ค่อย คือถ้าใครไม่ clean จ๋าไม่น่าทานได้อะอืม ไม่รู้นะ ลองดูลองดู แต่ส่วนตัวขวัญว่าน่าจะไม่ค่อยถูกจริตเท่าไหร่นะคะสำหรับอันนี้ เนาะ แต่ถ้าเป็นตัวนมของเขาอะโอเคผ่านเลย แต่โยเกิร์ตแบบแอบทานยากนิดนึงนิดนึงจริงๆ มากันที่ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้โยลิดารู้จักกันดีอยู่แล้ว ราคานะคะจะอยู่ที่โยลิดาน้ำตาอ่าอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาท ซึ่งตัวนี้นะเรียกว่าเป็นตัวปราบเซียนเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันเปรี้ยวเปรี้ยว ซึ่งโปรตีนเนี่ยจะอยู่ที่เก้า ซึ่งก็จะสูงเท่ากับตัวของ Farmer เลยนะคะ ตัวนี้เลย แต่ตัวน้ำตาลเนี่ยจะอยู่ที่ห้า น้อยกว่าตัว Farmer มันจะเปรี้ยวเปรี้ยวจริงๆอะทุกคนค่ะ เปรี้ยวแบบเปรี้ยวอะไม่รู้จะพูดคำไหนเลยอะคือเคยเคยกินอยู่แล้ว คือใครที่เป็นสายลดน้ำหนักแล้วอ่านแบบในเน็ตมาจะรู้ว่าแบบเฮ้ยโยโยเกิร์ตลดน้ำหนัก search ไปนี่คือขึ้นเลยว่าโยลิดาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเปรี้ยวมาก เปรี้ยวแบบเปรี้ยวไม่ไหวอะเปรี้ยวแบบเปรี้ยว เปรี้ยวเกินอะเปรี้ยวแบบ <laughs> เปรี้ยวอะนะ เนื้อเขาจะเป็นแบบกรีกโยเกิร์ตนะคะ แน่นๆเลยแบบนี้เนาะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ เขาขอคำเล็กๆได้ไหมอะ <laughs> อืมมันเปรี้ยวอ่ะ อืม แต่ทานเนี่ย เวลาทานเนี่ยบางทีตอนนั้นอะขวัญเอาไปผสมกับเอ่อ ทาขนมปังอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ใส่กราโนล่าอะไรเบาๆอะไรอย่างเงี้ยตอนสมัยแรกๆอะนะก็ทานได้อยู่ อืม แต่ถ้าถามนะว่า เปรี้ยว กว่าตัวอันนี้ไหมส่วนตัวขวัญว่าตัวนี้เปรี้ยวกว่าตัวนี้ <laughs> เออ คืออันนี้มันเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวนำไปเลยอะแต่อันนี้มันยังมีความเปรี้ยวที่แบบ ไม่ต้องหลับตาขนาดนั้นอะเออ แต่ก็เปรี้ยวนึกออกปะ งงแล้วตอนเนี้ย <laughs> งงแล้วอะไรเปรี้ยวมากกว่า เออ เอาเป็นว่ามันเป็นกรีกโยเกิร์ตชนิดหนึ่งที่ขวัญว่าไม่ได้ทานยากขนาดนั้น แต่ใครที่ชอบรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้วน่าจะถูกใจเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังกันดีกว่า และนี่นะคะก็เป็นโยเกิร์ตตัวที่ขวัญนำมาแชร์บอกต่อทุกคนนะคะ ก็ลองไปเลือกซื้อมากินกันดู จริง ๆ แล้วอ่ะหลักเทคนิคง่ายๆนะในการเลือกโยเกิร์ตอันนี้ของขวัญนะ ก็คือจะเลือก carb และน้ำตาลไม่เกินสิบเด็ดขาด ถ้าน้ำตาลต่ำกว่าห้าได้คือดีก็จะถูกใจเราที่สุดนะคะ carb พูดต่ำได้ก็ต่ำต่ำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ทุกอย่างถ้าต่ำกว่าห้าโอเค ชอบมากนะคะ ก็จะซื้อมากิน ส่วนเรื่องของรสชาติเนี่ย ถ้าถามว่าชอบอันไหนที่สุดในนี้นะ จริงๆนะ ชอบเลือกไม่ได้ว่ะ เออชอบอันนี้ชอบ Little Cow กับ Daily Daily Home แล้วก็ซอย ชอบสามตัวได้ปะชอบทุกอย่างเลยเหรอ ชอบเยอะไปปะวะ <laughs> เรามาเลือกตัวที่ชอบไม่ได้อะเออ แต่ถ้าตัวที่รู้สึกว่ากินยากที่สุดน่าจะเป็นเอ่อโยเกิร์ตอันนี้นะคะ แล้วก็ฮูเล่ทานยากนะคะ นอกนั้นคือทานได้ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะคะทุกคนค่ะจริงๆแล้วว่าความชอบของการรสชาติของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันก็แล้วแต่ว่าแบบเฮ้ยแต่ละคนชอบรสชาติแบบไหนก็ลองเอาที่ขวัญเนี่ยเลือกมาเนี่ยไปเป็น guideline ในการแบบช้อปปิ้งดูแล้วกันเวลาที่เราเข้าไปในซูเปอร์จะได้แบบไม่หลงไม่ลืมไม่อะไรใดๆแล้วกันเนาะเออจริงๆแล้วการดูแลสุขภาพแบบมัน มันเป็นเรื่องที่ต้องลองกับตัวเองจริงๆ คือสิ่งที่ขวัญทำเนี่ยขวัญลองกับตัวเองแล้วขวัญรู้สึกว่าเออมันได้ผลก็เลยจะมาแชร์บอกต่อทุกคนแค่นั้นเนาะ อืม อืมอร่อยชอบ อันนี้คือดีมากอ่ะ อืมดีอ่ะ